เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น YingsakfoodVariety
ตำรับแรกนะที่ใช้กุ้งแห้งมาฝากคุณผู้ชมวันนี้นะน่ากินน่ากินแล้วก็ทำง่ายมากนั่นก็คือยำก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคุณผู้ชม For the first menu that I use dry prawn or shrimp uh, dry shrimp uh, for the first menu that I use the dry shrimp for today is a spicy noodle salad. ขั้นตอนแรกคุณผู้ชมก็คงต้องหาก๋วยเตี๋ยวซะก่อนนะ จัดการนึ่งซะให้ร้อนๆสุกเรียบร้อยแล้วถึงจะค่อยทำนำมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวยำได้นะ ถ้าซื้อมาใหม่ๆนะว้ายตายคุณผู้ชมอาจจะมีกลิ่นของน้ำมงน้ำมัน จัดการนึ่งหรือลวกน้ำร้อนก็ได้ลวกน้ำร้อนมันจะแฉะไปหน่อยนึงมันจะไม่อร่อยนะ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีก็ใช้วุ้นเส้นก็ได้ หรือจะเป็นพาสต้าเส้นอุด้งหรือ rice noodle หรือขนมจีนที่คุณผู้ชมซื้อไปเป็นเส้นๆไปต้มเอามันก็โอเคอยู่นะคุณผู้ชม For the first, you have to choose a quality noodle like this first, and then you steam or boil one times, okay? If you can't find the noodle like this, maybe you can change into glass noodle, or maybe udon, Japanese noodle also can, or maybe any kinds of the noodle that you can find in your country, and then follow all these ingredients also very good taste. เอาละคุณผู้ชมเราลงมือปรุงน้ำยำก่อน Now we start for the salad dressing first. Sugar, okay, and bird eye chili chop. อุ้ยเสียดาย Lemon juice. For salty, I use soybean sauce, Healthy Boy brand. รสชาติเค็มๆก็ใส่ซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์ลงไปนิดนึงนะคุณผู้ชม This is a squid or cuttlefish cooked already. ปลาหมึกลวกสุก Chicken breast chop and then cook. เนื้ออกไก่สับซะแล้วก็ลวนให้สุก ให้มันฉ่ำๆน้ำยำแบบนี้ Now come to the noodle ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ที่จัดการนึ่งหรือลวกซะ เสร็จแล้วก็คลุกให้เข้ากัน เอาละคลุกให้เข้ากัน Dry prawn we mince until very fine like this. Maybe you can pound into the powder, use the powder. กุ้งแห้งป่นละเอียด คลุกให้เข้ากัน ดูสิ ตายน่ารับประทานเลยนะทันที Spring onion ต้นหอมซอย แชรอทหอมแดงซอย Fresh ginger ขิงซอย And this one half the rest for decoration. Deep fry dry prawn กุ้งแห้งทอด ใส่ไปคลุกหน่อย เหลือไว้แต่งหน้านะคุณผู้ชม นี่ถ้าคุณผู้ชมไม่ทำเองนะ จะไม่มีทางรู้เลยว่ามันน่ากินน่ากินแล้วมันอร่อยเหลือเกิน โอเค น่าทานมาก คุณผู้ชมมาดูสิ น่าทานจริงๆ ขอบอกทำง่ายๆเนาะ Very easy for you. Just prepare and mix, then finish already. Nice for the party and very good with all the drink. Deep fry dry prawn for decoration. Okay, coriander, use only the leaf for decoration. Deep fry garlic กระเทียมเจียว ผักชีใส่ไปหน่อยกระเทียมเจียวใส่นะคุณผู้ชม Add a lot of garlic. Oh, this one value added product from Thailand. Deep fried cashew nut เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอด จากเมืองไทยนะคุณไม่ใช่ไปซื้อถั่วนอกมากินล่ะ ไม่อร่อย ภูมิใจนะดูสิมันน่ากินน่ากิน I'm so proud with this menu. Why don't you try now?
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท YingsakFood ดอท คอม